ก็วันนี้เราก็จะมา รีวิว ตัวใหม่เนาะที่เป็นของธาตุดิน ก็ดู สวยดีนะ แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าไอตัว กดอีโมอ่ะมันยังไม่มีเสียงเนี่ยมันไม่มีเสียง แล้วก็ต้องรอเขาแก้ก่อนนะ แต่ว่าตัวนี้ก็ดูน่ารักดีนะ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นของลม แล้วก็ สุดท้ายมันกลายเป็นของดินซะงั้นกลายเป็นดินมีฮีโร่สามตัว ที่แตกต่างกัน ในขณะที่น้ำกับลมก็ยังคงมี ฮีโร่อยู่แบบเดียว โอ้ มันบัฟบัฟอีกแล้ว เราต้องไปจัดการเขาก่อนเนาะ เนี่ยพอผมกดปุ๊บมันก็ไม่มีเสียงไง โอเค เรียบร้อย แต่หน้านางดูแบบไม่โหดร้ายเลยอะดูติงตองมากกว่า โอเค ช่องมาแล้ว เราก็ต้องใช้ช่องให้เป็นประโยชน์ โอ้ ไม่เบาฮะ แต่ผมฆ่าเขาได้ใน turn เดียว โอ้ เคลื่อนย้ายจุดอ่อน น่าสนใจ โอเค งั้นเราเล่นแบบนี้ละกันนะ เราควรจะปิดตรง แต่ถ้าปิดตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวไอ้นินจาบ้านั้นมันมาอีก ผมเก็บเขาก่อน แล้วก็ ใช้คัมภีร์ สองช่อง อีนี่ อี Athenion มันจะได้ตีแล้วไม่ตาย แล้วก็บวกสอง damage หรือเขาจะได้ตายไปก่อน โอเค พอพวกสายเคลื่อนย้ายถ้ามันเคลื่อนย้ายไม่ค่อยได้ หรือเราไปปิดมุมเขาอะมันก็จะง่ายต่อการเล่นมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะแบบที่ตีจุดอ่อนเฉียงๆเงี้ยแล้วเราปิดเฉียงบูอย่างเงี้ยหรือเราปิดเฉียงไอ้ตัวนี้เขาก็จะตีเราเข้าไม่ได้เลย เราต้องเคลื่อนมาตรงนี้ไม่ก็ขึ้นมาข้างบน แล้วเขาสู้ไม่ได้ เขาต้องมีตัวเคลื่อนขึ้นนี่แน่ๆผมเดานะ อ้าวเขาไม่เคลื่อนเฮ้ย โอเค จะได้จบกันสักที คราวนี้ง่ายเลย กระดึบมานี่ แล้วก็เอาไว้นี่ไปอุด จบ เรียบร้อย เราปิดมุมเฉียงเขาแทบจะทุกมุมแล้วเขาไม่สามารถที่จะตีเฉียงเราได้แล้ว และอย่างเรามี damage ทุกทิศทาง นี่ลมเคลื่อนย้ายก็จะฝืด มาเกียร์ก็มาเกียร์เถอะ ไม่เป็นไร ผมไม่กลัวมาเกียร์ ตัวมันติงต้องจะตาย แต่ถ้าคนเล่นเป็นนี่ก็โหดนะ แต่ถ้าเล่นไม่เป็นนี่โคตรอ่อนนะ ไอยา งั้น เราเปลี่ยนเป็นอุดแล้วกันเนาะ ถ้าเล่นเล่นต้นไม้หรือเล่นดินล็อก เราใส่ตำรวจอวกาศแล้วเราก็จะสามารถอุดได้ หรือบางทีเราก็แบบเปลี่ยน position ในการตั้งโจมตีเป็นตั้งรับก็ได้ แล้วแต่สถานการณ์ ซึ่งมันทำให้สะดวกสบายในการเล่น แล้วถ้าเกิดเราสังเกต deck เขาดีๆ แล้วเราปิดทิศทาง deck เขาได้อย่างเงี้ย มันก็จะง่ายต่อการเอาชนะ ก็ดูตัวใหม่ก็ดูน่ารักดีนะ แต่ว่าผมว่าเขายังต้องแก้เรื่องเสียงอีโมอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวใหม่ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดถูกใจกดติดตามในเพจ TheArchdeva ให้ด้วยนะครับ หรือจะกด Subscribe ในช่อง YouTube ให้ด้วยก็ต้องขอบคุณมากนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ครับ